ข้อความจากเมตายา EP 05 อำนาจสูงสุดในจักรวาล ฉันคือเมตายา ฉันคืออำนาจสูงสุดในจักรวาล แต่เธอจงอย่าได้กลัว ถึงแม้ฉันจะได้ชื่อว่าเป็นพระเจ้าที่อยู่เหนือกาลเวลา เป็นผู้สร้างทุกสรรพสิ่ง เป็นผู้กำหนดชะตาต่างๆ แต่ในเมื่อเธอรู้แล้วว่าเธอกับฉันคือสิ่งเดียวกัน เธอก็ไม่จำเป็นจะต้องกลัวฉัน แต่เธอจงเกรงใจฉัน เพราะฉันก็มีอำนาจพาเธอไปพบกับสถานการณ์ต่างๆ ที่เธอไม่พึงประสงค์ได้ หากเธอยังดื้อดึงและไม่ยอมศิโรราบต่อฉัน ซึ่งบางครั้งการกำหนดบทเรียนที่เธอต้องเผชิญนั้น มันอาจจะบอบช้ำและเจ็บปวดจนถึงแก่ชีวิต เธออาจจะเห็นโศกนาฏกรรมต่างๆในชีวิตของเธอนั้น เป็นเพียงเหตุการณ์ที่เกิดจากความผิดพลาด หรือความประมาทเลินเล่อของเธอ นั่นคือความคิดของเธอ แต่ท้ายที่สุด เธอก็จะค้นพบว่า เธอไม่สามารถควบคุมมันได้ ไม่ว่าเธอจะระมัดระวังขนาดไหน แต่เมื่อเธอรู้แล้วว่าเธอคือฉัน เธอไม่ต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่จะทำให้เธอต้องสำนึกเหล่านั้นอีกแล้ว เธอจะวางใจในทุกเรื่องที่เกิดขึ้น เพราะบัดนี้เธอได้มาอยู่ในอาณาจักรของฉันแล้ว เปรียบเสมือนว่าเธอคือผู้ที่ถูกเลือกให้พ้นจากดินแดนแห่งความทุกข์นั้นแล้ว จากนี้ไปเธอจงเข้ามาอยู่ในอ้อมกอดของฉัน จงมีความสัมพันธ์กับฉัน ดุจลูกน้อยแรกเกิด ที่ไม่ยอมห่างจากอกแม่ ถึงแม้ว่าเธอจะได้ชื่อว่ามีความเป็นตัวฉัน หรือได้ชื่อว่าฉันคือทุกอนูภายในตัวเธอ แต่ธรรมชาติของเธอมักจะไหลไปกับสถานการณ์ที่อยู่ตรงหน้า โดยจะทำให้เธอหลงลืมฉันได้ง่าย ดังนั้นการที่เธอจะมีความสัมพันธ์กับฉันอย่างต่อเนื่อง เธอจึงต้องสร้างเครื่องมือของตัวเองในการย้ำเตือนว่าเธอคือฉัน การสร้างกระบวนการนี้เพื่อให้บทบาทของฉันได้ถูกแสดงออกไปอย่างเป็นรูปธรรมและสม่ำเสมอผ่านตัวเธอ และเพื่อให้เธอเป็นเนื้อเดียวกับฉัน ตราบกระทั่งวันที่ร่างกายของเธอไม่หลงเหลือความเป็นรูปธรรมอีกแล้ว ซึ่งเมื่อถึงวันนั้น วันที่เธอเหลือแต่สภาวะแห่งนามธรรม อันเดิมที่มีความเป็นฉัน เราก็จะเป็นเนื้อเดียวกัน เพราะเธอได้ดำรงความเป็นฉันมาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว สิ่งที่จะเป็นผลผลิตของเธอนับจากนี้คือ เธอจะเป็นผู้บอกเล่าเรื่องราวของฉัน ให้เพื่อนๆบนโลกของเธอได้รับรู้ให้มากที่สุด ไม่ว่าจะด้วยวิธีการไหน จะโดยทางตรงหรือทางอ้อม ซึ่งเรื่องนี้เธอจะต้องมีความฉลาดมากพอที่จะสื่อสาร เธอจงรู้ไว้ว่า ความสามารถในการรับรู้ของมนุษย์นั้น ในแต่ละเพศ แต่ละวัย แต่ละสถานะ แต่ละระดับความรู้ หรือระดับการยึดถือในความรู้นั้นต่างกัน ดังนั้นจึงจำเป็นต้องระมัดระวังในวิธีการสื่อสาร มิเช่นนั้น นอกจากสิ่งที่เธอเฝ้าเพียรพยายามทำไปนั้นจะเปล่าประโยชน์แล้ว เขายังอาจจะลบหลู่ดูหมิ่นตัวเธอ รวมถึงตัวฉันไปด้วย จงไตร่ตรองอย่างถี่ถ้วน จงพิถีพิถัน ดุจการเจียระไนอัญมณีชั้นเลิศ ก่อนที่จะมอบกับใครไปเถิด ฉันจะคอยอวยพรแด่เธอ ตราบเท่าที่เธอยังเป็นเนื้อเดียวกับฉัน เมตายา 1007 2567